สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนเพจผู้จัดการจูเลสายลุยคิวทองนะคะ วันนี้กลับมาพบกับจูเลอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องปลาทูนะคะ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครทำไมน้องปลาทูถึงเลือกซื้อรถกับผู้จัดการจูเลแล้วก็ทีมข่าวของผู้จัดการจูเลนะคะอ่ะก่อนอื่นเลย วันนี้วันดีของลูกค้าพิเศษคนพิเศษของจูเลนะคะ จูเลต้องมีช่อดอกไม้สวยๆนะคะมอบให้คุณลูกค้านี่ค่ะ ขอให้น้องปลาทูเฮงๆได้รวยปังๆอ่ะน้องปลาทูบอก
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี แฟนเพจทางบ้านพี่จูเลนิดนึงว่าพี่จูเลบริการเป็นไงบ้างคะ
พี่จุเลน่ารักมากเลยค่ะ ดูแลตั้งแต่ต้นยันจบได้ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ happy ประทับใจเนาะ
ประทับใจมากๆค่ะ
เรารู้จักกับพี่ได้ยังไงคะ
พี่ชายแนะนำมาอีกทีค่ะ เพราะว่าพี่ชายออกรถกับพี่เลมาก่อนนะคะ
โหสุดยอดเลยอ่ะ เป็นลูกค้าเก่าของพี่
ค่ะ
คิดจะซื้อรถเพิ่มก็คือไม่ซื้อกับเซลล์คนไหนเลย
ก็กลับมาหาพี่เลเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
คนเดียว
เท่านั้น
ถ้ามีคันที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใครคะจะซื้อมา
ก็พี่เลค่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ โอเค พี่ก็ขอขอบคุณน้องปลาทูแล้วก็ขอฝากขอบคุณพี่บาสด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ลูกค้าเก่าของจูเลพี่ชายของน้องปลาทูนะคะ ขอบคุณมากๆที่ไว้วางใจให้พี่จูเลดูแลคนเดียวนะคะ แล้วก็ฝาก เอฟ ซี แฟนเพจทางบ้านนะคะ ใครคิดจะซื้อรถนะคะ อย่าลืมคิดถึงจูเลนะคะ บอกเลยผู้จัดการสายลุยแล้วก็คิวทองของจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอเปิดให้พี่หน่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะ และแล้วนะคะส่งมอบเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ส่งมอบสองคัน ลูกค้าบอก happy ประทับใจผู้จัดการจูเลสายลุยคิวทองบริการดีมากๆค่ะ